ครับผมนะฮะมาที่เมืองแงนพยายามนำความหลากหลายมาสู่เรียกว่าหาความหลากหลายนะตอนนี้มาเจอชาวบ้านเขานะเขากำลังสาน ตอนนี้ก็เรียกว่าตาแหลวนะไอ้ตาแหลวอันนี้ใส่ปนว่าใส่แหกนาจ้ะ ฮะ มันใจตาแหลวอันที่มันบนนั่นเนี่ยอันนี้กับปลากะ
ปลากันหมดแล้วก็
ปลากันหมดนะ
อันมนกับปลา
ไหนอันบนไม่ไหน
นั่น มัน
ตาแหลวเจ๊จันนั่นนะ
อันนั้นตาแหลวไม่ไหม้
ตาแหลวไม่ไหม้อีกเหรอ
เดียวใส่เอาเนี่ยปักแหลวใส่
อ๋อ ครับผม นะฮะประเพณีชุมชนแต่ละที่นี่ย่อมจะแตกต่างกันนะผมมาดูวันนี้พามาที่ของทางเมืองแงนนะฮะอ๋ออันนี้ปักนาเนาะ เขาจะใช้ที่ทุ่งนานะผม อ๋อปันเก้า หินกองมาแล้วนะ อ๋อ ลูกกระเบื้องได้หน่อย อ๋อ เดี๋ยว อันเฮิร์นหลังนี้เฮ็ดได้หลายปีนี่พระเฒ่าเดี๋ยวสัมภาษณ์พระเฒ่า 9 ปีอะ อ๋อที่สารแต่แล้วเฮ็ดไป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 ติ๊กๆเฮ็ดไป <laughs> หันโบราณนี่จะพอสลาพอลาที่แล้วตาแหลวเจ็ดจันตาแหลวเก้าจันนะ อันนี้เขากำลังสานตาแหลวกันผม ตาแหลวตอนนี้เขาก็ใช้ไอ้เกี่ยวกับพิธีกรรมพิธีการเนาะ เอาใส่นาอีกเหรอ อ๋อเอาใส่นาเนาะ
เขาเรียบร้อยแล้วเพิ่นเอาไปตั้งไปซ่องไปอย่างนั้นเลยนี่
อันนี้ใส่ก่อนปลูกหรือว่าใส่ก่อนหว่าน
ใส่ก่อนปลูก ใส่ก่อนปลูกอะ
ใส่ก่อนปลูกเนาะ อันที่บานเนาะยามบานนี่ใส่ก่อน อ๋อ อ๋อ อ๋อแล้วมี <coughs> แล้วมีขึ้นหออย่างก็หอท่าต้องสีเทวดามีก็เทวดานานี่มีก็มีอะ แล้วที่ตาแล้วนี่นะ อ๋อ เอาเขาว่าน่ะ อ๋อครับผมตาแหลวตรงนี้เขาจะใช้ที่ใส่ตรงทุ่งนานะ อ๋อนี่เหรอตาแหลวแบบนี้ ตรงนี้เป็นตาแหลวในบ้านโอ้คนเท่า ตาแหลวโบราณนะ ครับผมวิถีชีวิตประเพณีตรงนี้เมืองแงนนะฮะมาไกลหน่อย ก็มาเยี่ยมชมพุทธประเพณีเขาทำตาแหลวนะอันเฮิร์นนี่เฮ็ดได้หลายปีเฮิร์นหลังเนี่ย50ถึงก็50 ปีแน่นอน30 ปีครับว่า อันเก่าๆนี่แต่ว่าเก่าแต่ก็เก่านะ50อ๋อ แล้วเสานี่ตั้งหินก็มาเฮ็ดที่เอาตั้งหินนะ มาเยอะๆเนาะตั้งหินเนาะ อ๋อตอนนี้ เอ๊ะเคยไปที่เมืองยองเคยไปที่ถ่ายทำหลายที่นะเสาตั้งหินตัวนี้ไม่ตั้งหินนะ แต่หลังคาดินขออยู่30 ปีปลายเนาะ อ๋อ ครับผม บ้านยังถือว่า บ้านโบราณนะยังบ้านโบราณสมัยใหม่เริ่ม บ้านแบบเก่าโบราณไม่ค่อยเห็นละจะมีแบบสมัยใหม่ขึ้นมานะบ้านดินขอนะ
ไป
บ้านดินขอ40 ปีเนาะ อ๋อ
ไม่เมียวใน50-60
ครับผม
ปีก็ขาด
นี่นะ
อย่างนั้นตั้งเสาได้เนาะ
ก็เขา ใจเอาตังตั้งไตเนี่ยมันก็ยาหมดยาน้ำยาอย่างยังอยู่ได้อยู่วะ
ได้
เฮ้ยเขาไปหันที่หมู่ดอยที่พุ่นให้เป็นยังจะเฮ็ดก็เอาตังหินนี่ตังนี่ยามมีเนาะ
ตั้ง
อ๋อเสาไม่ตั้งหินนะครับผมแปลกดีปกติเคยแต่ทำ หลายๆที่นะเกี่ยวกับ บ้านเรือนเขา อ๋ออันนั้นแล้วแต่แล้วนะอันนั้นเฮ็ดสองอันนะ อ๋อ
หนึ่งหัวหนึ่งนั้นนั่นน่ะเนาะ
หนึ่งโหหนึ่งอัน โหนะฮะ
หนึ่งน้ำ
หนึ่งนั่งทีเนาะ อ๋อครับผมตาแหลวตาแหลวตาแหลวเขาขาเขียวขาเขียวใส่ก่อน
ถ้าเขียน
ใส่เนาะ อัน ราชวัตรโหดสมาธิโหดฮีโหตาแสงอย่างมันนั่นน้ำปลากะ อันนั้นเห็นเมียวเนาะครับผมก็ไปนี่โบราณฮะถ้าไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย อ๋ออุ้ย โอ้มาเจอหน่อยนี่อันนี้อย่างนี้ อันนี้อย่าง อ๋อบุ๊กอ๋อนี่เป็นบุ๊กอ๋อ อันนี้กินได้ยังเนาะ
ถ้าเขาแกงถ้าแกงจ้างมันโอ้กินมาได้นะ
หืนนะคัน
กินมาได้
คันที่นี่เรียกว่าหืน หืนนี่กำลือเยอะกำขืนมันนะฮะ บาหืนอยู่ว่ะ คุมนะเนาะ คุมนะเนาะคันนั่นน่ะ
อย่างเขาว่ากำมือจ้ะ
ว่ากันเบิ่ง ว่ากันตาแดงฮะเนาะ หุคุณ หุก็หืน เนาะ คุมนะเนาะ กำเก่าตาแดงฮะ คันนี่กำไทยรู้ <laughs> นั่นแหละครับผมที่ก็คือนะ วิถีชีวิตพื้นบ้านเขานะการสื่อสาร กับเขานะครับผมแล้วก็อันนี้ตาแหลวนี่เนาะ เรียกว่าตาแหลวนะใช้ในงานพิธีกรรมแหกนา ทางไทยว่าแรกนาแรกนาขวัญนะ เป็นองค์ประกอบของการ
แหกมันแต่ว่ามันเป็นของ
บ้านหลังนี้เกือบ50 ปีนะยังใช้ได้อยู่ แต่เสาไม่ตั้งหิน ดูบรรยากาศรอบๆ ครับผม ก็เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านเขาที่นี่เมืองแงนนะผม เดี๋ยวดูที่อื่นต่อนะขอบคุณครับผม